ตอนที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเล่นห้องฟรีพวกนี้แล้วนะครับ แล้วเราชนะได้เหรียญมาเนี่ย เหรียญมันจะเข้าตรงที่กระเป๋าเรานะครับ ดูไปที่ขวาบนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีว่าเนี่ยล่าสุดผมได้เท่าไหร่ 8 เหรียญแต่ถ้า อันนี้แค่ดูข้อมูลนะครับ ว่าเราเล่นไปเท่าไหร่นะครับ ได้เหรียญยังไงนะครับ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราเอาเหรียญพวกเนี้ยมันจะทำได้ 2 แบบก็คือเราจะไปขายเลยก็ได้ หรือ เราจะไปเล่นห้องที่มันมีรางวัลเยอะขึ้นจากห้องด้านล่างแต่อันนี้เดี๋ยวขอข้ามไปก่อน นะครับมาในส่วนของการขายเหรียญก่อนนะครับ ขายเหรียญก็คือนะครับ เรากดมาที่ตัว นี้นะครับของฉันนะครับ ขวาล่างนะครับ และเลือกไปที่กระเป๋าเงินขวาบนด้านบนตรงนี้นะครับสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมมี 46 49 เหรียญนะครับ ได้จากการเล่นล้วนๆนะครับ ก็คือเล่นฟรีนะครับ ย้ำนะครับเกมฟรี วิธีการดูว่าเราได้เหรียญมายังไงนะครับ เรากดไปที่การบันทึกตรงนี้นะครับอย่างเช่นเนี่ย8เหรียญมั่ง40เหรียญมั่งนะครับ ล่าสุดนะครับเนี่ยล่าสุดนะครับผม ได้ขายไปก็คืออยู่ที่690เหรียญนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่เรท5บาทนะครับต่อ1เหรียญนะครับต่อมาถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะขายนะครับ ก็คือ เรามาที่กดคำว่าส่งนะครับ ส่ง แล้วก็จะกดสูงสุดก็ได้ที่เรามีนะครับ หรือเราจะไปพิมพ์เองก็ได้นะครับ ว่าเราจะขายกี่เหรียญ40อย่างเช่น40นะครับ กดต่อไปก็คือกดที่คำว่าข้อมูลผู้รับเงินนะครับ กดไปที่คำว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งที่อยู่ตรงนี้ได้มายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นตัวโค้ดไว้ให้นะครับ เอาโค้ดตรงนั้นมากรอกนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมกดไปที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเคยก๊อปมาแล้วนะครับ ก็คือจะใช้เป็นโค้ด อย่างเช่นโค้ดตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยก็สังเกตตรงชื่อคนขายคนซื้อดีๆ ก็คือ เขาจะชื่ออะไรเขาก็ว่าไปนะครับ กดเข้าไป เสร็จปุ๊บกดถัดไป กดถัดไปเสร็จปุ๊บกดยืนยันปกตินะครับ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้มันเป็นของคนอื่นเดี๋ยวผมหาของตัวเองก่อนสักครู่ครับ ไอ้ตรงคำว่าที่อยู่ตรงนี้มันก็ง่ายในการส่งอยู่แล้วนะครับ หรือ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมไปก๊อปเหรียญมาจากตัวช่องทางไลน์ก่อนสักครู่ครับ อย่างเช่นเนี่ยผมทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ให้ก็กดคัดลอกมานะครับ นะเข้าไปใหม่ แล้วก็เอาโค้ดตรงนั้นก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาไป แต่อันเนี้ยมันเป็น ID ของผมไง ก็ใส่เข้าไป กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวรหัส 1-6 ที่เราตั้งนะครับ แล้วก็รหัสยืนยันในเบอร์แค่นั้น แล้วก็กดยืนยันไปแค่นั้นเลยครับ พอเสร็จปุ๊บก็แจ้งมาว่า เหรียญเข้าแล้วหรือยังประมาณนี้นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาเหรียญก็ขึ้นอยู่กับเรทปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือเหรียญละ5 บาทนะครับต่อ1 MTT ตรงนี้ ตอนนี้ผมมี 49 ก็คูณ 5 ไปได้เลยนะครับ อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่ก็มันเป็นเกมฟรีนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ จบประมาณนี้ครับสำหรับการ โอนเหรียญนะครับ